กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวแพนคือเก่าอีกเนาะตอนนี้เราก็อยู่เรือนอยู่ซานคือเก่าสาวแพนก็มาแต่ตลาดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแต่ตลาดก็เราก็สิมา ผ่าทุเรียนกินเนาะ เราก็ซื้อมาหน่วยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง หน่วยหนึ่งนี่ก็โอ้ยโคตรแพงเลยเนาะทุเรียนบ้านเราแพงอะเลียหรอ
สบายดีลุงป้านะอาสุขุสุขคนเด้อจ้าอย่าไปไหน
น้ำมันอันนี้เนาะนี่ อันนี้พ่อแม่พี่น้อง
เจ็บโผ เลือดมันจะออกโผ
อู้ ตกใส่ขาเจ้าของนี่ดิ้นตายเหงาๆเลยนี่เนาะ
เป็นยังไง
ทุ ทุเรียนลูกนี่ก็ สองโลเนาะพ่อแม่พี่น้องโลละสองร้อย สองโลก็มีอยู่สี่ร้อยเนาะแพงขนาดเลยสาเหตุที่แพงก็บ่รู้ญ้อนหยังเนาะสงสัยอั่นเพิ่นเอามาแต่ฝั่งอื่นฝั่งไทยบ่หรือว่าฝั่งใดก็บ่รู้เนาะมันจึงแพง แต่ว่ายอมรับว่าแพงอีหลีเนาะ ลูกนี่มีอยู่สองโลเนาะโลละสองร้อยก็รวมอยู่เป็นสี่ร้อยพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิมาลองผ่ากินลองเบิ่งเนาะ มาลองแกะกาบผ่าลองเบิ่งเราก็บ่เคยผ่าดอกเราก็ผ่าบ่เป็นเนาะแล้วก็มาลองลองเบิ่ง
ได้อยู่
เราก็ซื้อมาลูกหนึ่งเนาะทำอิฐว่าสิซื้อมาสองลูกถึงสามลูกพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า ลูกหนึ่งก็อั่นตกอยู่ ลูกละสองโลสามโลโลละสองร้อยบาทเลย ถ้าเอาสองลูกสามลูกนี่มีอยู่เบิดเป็น พันพันกว่าพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง
ซื้อมาบางเดียวก็ไผสิกินหลายแท้
อันนี้ถือว่าหน่วยน้อยเนาะ คันหน่วยใหญ่กว่านี้นี่แฮ่งบ่อยากสิเว้าอันนี้ก็หน่วยน้อย <laughs> หน่วยน้อยนี่ก็กว่าหัวแล้วหน่วยน้อยนี่ก็ได้ หน่วยใหญ่กว่านี้ค่ะหน่วยห้าโลเนาะหน่วยห้าโลนี่โอ้ยใหญ่ส่ำพี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง หน่วยละพันเนาะ
หมากส่ำนี้ก็ไผน่าสิกินเบิด
ส่ำนี้ก็ไผสิกินหมดน้องแพรวเพิ่นเราก็สิมาลองผ่าเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องครั้งแรกเนาะกินลองเบิ่ง เราก็บ่ค่อยมักปานใดดอกแต่เราก็สิมาลองกินลองเบิ่งเนาะ เราก็สิมาลองผ่าเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องจักผ่าแนวใดเราก็ผ่าบ่เป็นเนาะ เฮ็ดแนวใดดีวะ เดี๋ยว
ได้แล้ว เอาเลย
มันก็บ่ได้ยากปานใดผ่าหมากนี่ก็เนาะค่อยๆนึง ย้านแต่ถูกลูกมันหั้นแหละ เราก็ผ่าบ่เป็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
น้องมีสาผ่าเป็นบ่ หมักโม่
ย้านแต่ถูกลูกมันได้ซอดน่ะ
ถ้าหมักโม่ผ่าเป็นเด้อ
หมักหมูโอ้ยมันก็ผ่าง่ายอยู่แล้วแหละเฮ็ด เอามีด แซะหน่อยหนึ่งมันก็ บ้านนอกเขาบ่เคยกินก็เลยผ่าบ่เป็น
เอ๊ะ ชอบ หายบ่ห่วง
กินแห้งขนาด โอ้ยบ่ได้บ่ได้
เห็ดจนมือเส้น มาแล้วเร็ว
ค่ำแล้วได้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ได้ ค่ำแล้วสี่โมงห้าโมงแล้วบ่ สี่โมงเนาะ อากาศร้อน ฝนตกอย่ากินี่ แต่ก็ยังร้อนอยู่
เนี่ยทางมออะไร
อือฮึ
โห
แน่เนาะ ผ่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย โอ
ขอผ่าคือผ่าบักบก
้ อืมคนผ่าบ่เป็น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ผ่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
มันคือแปลกแปลก
เอาถ้วยมาใส่ไป กับบ่วงไป
แปลกแปลกมันสะเพนเอ้ย ไม่ใช่ค่ะ
ซุยอันซุยในซุยเนื้อมันหน่อยหนึ่งเนาะ เอาบ่วงก่อน ซุยเนื้อมันหน่อยหนึ่ง
รู้สึกเห็น
ผม เละแล้ว ผ่าบ่เป็นเห็ดให้มันเนื้อมันเละ ใส่จานไว้นี่แหละ ใส่ตู้เย็นไว้กินจังแซ่บ
ใส่นะ
ลูกหนึ่งก็บ่เบิดดอกพี่น้อง
อยากอวดเก่งกินลายนะแม่
จักด้วย
ชี้มันเหมือนเด้อ
จัก
ชี้มันกัน
อยากเละเนาะ เป็นอะไรครั้งแรก
มัน
แซ่บอยู่บ่
จะเป็นอะไรนะ
น้องแพรวเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดดอกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่เคยกิน พอพอกินนะก็จักเป็นแนวใดเพิ่นว่ารสชาติแบบ แปลกๆว่ะ <laughs> คนบ่เคยกินเนาะ
กินมากินน้ำค่ะ
บางคนก็มักมักเลย ได้ไปแล้วลูกหนึ่ง ลูกที่สอง ผ้าฮอดบ่งามพ่อแม่พี่น้อง
ของแซ่บเขาต้องห้องหัวตัวนี้จะแซ่บ แซ่บใดตัวนี้ มังกร
น้องแพรวเพิ่นมัก มังกรเนาะ เฮาก็ซื้อมาให้เพิ่นโลหนึ่งมังกร
มีสามลูก
โลหนึ่งก็สามลูก โลจักจักบาทบ่จัก
เราจะคือ มันเป็นเครือแดนเนาะ ชิม อุ้ย
กินแล้วเบิ่งดูลูกหนึ่ง
เป็นยัง อันนี้นะ นี่หมากตัวนี้ยังผ่าง่ายกว่า
ลูกเลยลูกเลย มันยังเละเนาะเขาผ่าเขาผ่าเป็นมันอยากเละกันเนาะ
ก็กินขักกันนะเจ้าเห็นบ่
แซ่บ แซ่บดู กินลองเบิ่ง
กินเลย มันก็จะขึ้นหมักแต่ว่าทุเรียน มันก็บ่หมัก รสชาติมันเลี่ยน
คงน้องแพรวหมัก มังกร กินมังกรกับ ทุเรียนนี่ตีกันเนี่ยตายย้อนเอ้ย
เป็นหยัง
เอาเย็นว่ามันบ่ถือกัน
ถึกกัน
เฮาสิแกะใส่จานไว้ แจะแกะใส่จานแล้วก็ ไปใส่ตู้ไว้เนาะ ลูกหนึ่งก็หลายอยู่คุณพี่น้อง ใส่ตู้เย็นให้มันเย็นๆกิน
ไปเอาบ่วงเขาก็ได้ กินเบิดบ่ กินเบิดมันทุเรียน
บ่เบิดก็ไว้กิน หลายมื้อ ของ ของบ่แม่นของถูกเลยนะเนี่ย
เอาของเธอก็กินให้เบิด ของถูกถูกที่สุดหมากไม่ถูกที่สุดก็คือหมากอย่าง
จ้ะ
หมากกล้วย
ยังครึ่งหนึ่งเฮาก็สิผ่าไว้ ผ่าใส่ตู้ไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมแซ่บ ติดปากติดซบขนาด น้องแพรวเพิ่นบ่กินเนาะ บ่กิน
อืม
บ่มักบ่ บ่มักก็เซ็ตโจร อร่อย
อ๋อไม่ลอย
โยกเจ็บเด้อน้ำมันปัก แซ่บ
เลือดจนออก
เลือดอันนี้นะ
เลือดทั้งเลยอะ
คำใหญ่เวอร์
เอาใช่ป่ะ เอาเอาไปยังไง เดี๋ยวมา
คือว่า อิ่มอ่ะทุเรียนเลย กินไปหมดซองในสองลูกเนาะผมเป็นพี่น้อง ยังลายอยู่ ลูกเดียวเดียวนี่ก็ กิน แกะออกมาก็หลายเติบเนาะยังเปียงนี่
กินบนประเทศยังได้เลยหน่อยเดียว
ทำอินว่าสิเอาซองซองหน่วย ซองหน่วยสามหน่วย บัดพ่อเอาหน่วยเดียวแล้วก็ มันก็หลายเติบ ตัวนี้ก็ยังอยู่ข้างในมัน เฮาสิผ่าแต่ไว้ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ผ่าบ่ค่อยเป็นเนาะ ผ่ามามันก็อยากเละๆกินเบิดเด้อ
กินดูตอนนี้กินดู
หืม มากอันนี้กินง่ายจะตาย กินมังกร
กินได้อ่ะ เขาเจ็บบั่นเขาว่ากินมาได้เลยเนี่ย
มีทุเรียนกับมังกรเจ้าว่าสิตีกัน กันในน้ำลายปูมปากเอ้ย
จากคนเดียวนะ
อืม <laughs> อืม
มายืมเทปเก่าใส่น้ำน้ำบาปมาก่อน
หืม
เทปเก่า
อืมจบถึงเนาะ
มึน
ค่อยนะ
แตกเลย
กินหยัดใส่หยัดใส่จนขาคอเนาะเกือบออกทางเก่า กินแต่ผลไม้ล้วนๆเลยมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง
อิ่มเลยไม่อยากกินยังเลย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากเป็นกำลังใจให้สาวแพนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อคลิปนี้ก็ว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้วของเธอเลย สัตว์ สบายดี